For some time now, we've tried to figure out some way that we could be in better touch with you.
And it's nice to be able to sit down and chat a little bit about some of the things going on.
It's going to be rather informal and a little bit disorganized.
So we'll try to keep it on that kind of an easygoing, informal basis.
And we hope that it will be useful in maintaining the kind of communication that you'd like to have.
Hi, I'm Doug DeVos.
And I'm Steve Van Andel.
And we want to welcome you to Open Meeting.
สวัสดีครับทุกท่านนี่คือรายการ Open Meeting คุยสบายสไตล์ดักและสตีฟครั้งนี้เราจะพูดคุยกันในหัวข้อเจาะลึกธุรกิจกับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเราในวันนี้เรามักพูดกันบ่อยๆถึงเรื่อง CSR หรือความรับผิดชอบต่อสังคมขององค์กรและเราได้แสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบดังกล่าวมานับตั้งแต่เริ่มสร้างธุรกิจเพราะว่านั่นคือส่วนหนึ่งในการดำเนินธุรกิจของเราที่จริงแล้วหากย้อนกลับไปในวันที่คุณพ่อของผมและ rich ก่อตั้งธุรกิจนี้ขึ้นมาท่านทั้งสองเป็นผู้มีจิตใจเมตตาและมักมองหาหนทางที่จะแบ่งปันให้ผู้อื่นเสมอในเมื่อเราทำเรื่อง CSR กันมานานแล้ววันนี้เรายังคงสานต่อเรื่องนี้ผ่านโครงการ Power of Five เพื่อต่อสู้กับภาวะทุพโภชนาการทั่วโลกเหตุผลที่เราให้ความสำคัญกับเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปีก็เพราะว่าจากงานวิจัยมากมายเราพบว่าพัฒนาการทั้งทางร่างกายและจิตใจในช่วง ห้า ปีแรกของเด็กเป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญและหากได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมในช่วง ห้า ปีแรกแล้วก็จะส่งผลให้ร่างกายเติบโตอย่างสมบูรณ์ตามวัยและตอนนี้เราทำเช่นนั้นด้วยการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Little Bits ซึ่งเป็นซองเล็กๆบรรจุผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่สามารถผสมกับอาหารชนิดใดก็ตามที่รับประทานระหว่างวันเพื่อให้มั่นใจว่าเด็กๆจะได้รับสารอาหารที่จำเป็นในแต่ละวันเพื่อการเจริญเติบโตเราสามารถคิดค้นสูตรโดยผ่านการวิจัยทางคลินิกที่เราจัดทำทั่วโลกเพื่อติดตามผลว่าเด็กๆรับประทานอาหารประเภทใดขาดสารอาหารอะไรบ้างและจำเป็นจะต้องได้รับสารอาหารใดเพิ่มเติมจากนั้นเราจึงนำผลวิจัยมาพัฒนาสูตรสำหรับ Little Bits ซึ่งตอนนี้เรานำมาใช้แล้วทั่วโลก
เราเป็นองค์กรที่โดดเด่นไม่เหมือนใครสตีฟ และเมื่อมองเทรนด์ทั่วโลก สิ่งที่เราพบก็คือผู้คนมีแนวโน้มมากขึ้นถึง สองจุดห้า เท่าที่จะให้การสนับสนุนบริษัท หรือองค์กรที่ใช้จุดเด่นที่ตนมีอยู่ปรับเปลี่ยนเป็นการช่วยเหลือสังคมในรูปแบบของผลิตภัณฑ์หรือการให้บริการ แทนที่จะเป็นเพียงการบริจาคเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ผลิตภัณฑ์ Nutrilite ของเราจึงมีความโดดเด่นอย่างที่สตีฟได้กล่าวไว้ เพื่อช่วยให้เราสามารถเชื่อมโยงกับผู้คนเด็กๆทั่วโลกซึ่งประสบกับภาวะขาดสารอาหารที่จำเป็น และเราสามารถช่วยเขาเหล่านั้นได้ เราทราบด้วยว่าร้อยละหกสิบสองของผู้บริโภคทั่วโลกคาดหวังในเรื่องนี้อย่างมาก และต้องการทำงานร่วมกับองค์กรที่มุ่งเน้นการสนับสนุนดังกล่าว ดังนั้นเมื่อเรามีโครงการนี้ อย่างที่สตีฟบอกว่าเป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกจากใจของเราอย่างแท้จริง และเราทำเช่นนี้มายาวนานแล้ว เราไม่ได้ทำตามเทรนด์แต่เราทำเพราะนี่คือความเป็นตัวเรา และเพราะจุดยืนของเรานี่เองเราจึงเชื่อมโยงกับเทรนด์ได้เสมอ คุณสามารถแบ่งปันเรื่องราวนี้ได้ และขอให้แน่ใจว่าผู้มุ่งหวังและผู้คนในองค์กรของคุณจะรับรู้ถึงสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ เพราะเราได้สร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ให้กับผู้คนมากมาย
และเพื่อพิสูจน์ถึงเจตนารมณ์ของเรา เราจึงจัดการแข่งขันวิ่ง ไฟว์ เค ภายใต้โครงการ Power of Five ขึ้นทั่วโลก ซึ่งผมและดักเพิ่งเดินทางไปยังแวนคูเวอร์เมื่อไม่นานมานี้เพื่อจัดการแข่งขันนี้ ผมขอยืนยันว่าดักได้เข้าร่วมการแข่งขันจริงๆ โดยผมเป็นผู้มอบรางวัล และผมก็ได้มอบเหรียญรางวัลให้ดักเมื่อเขาเสร็จการแข่งขัน เราสนุกกันมากจนเราต้องพูดถึงโครงการ Power of Five นี้
และความจริงแล้วนั่นไม่ใช่การแข่งขัน ถ้าคุณมองมาที่ผม ผมไม่ใช่นักวิ่งแต่ผมก็ทำได้ และพวกเราทุกคนก็ทำได้สำเร็จ เพราะสิ่งที่เราได้ทำจริง ๆ แล้ว หมายถึงการแสดงความมุ่งมั่นของเราที่จะเข้าร่วมกิจกรรม และให้การช่วยเหลือเด็กๆ อายุต่ำกว่า ห้า ปี ให้สามารถเอาชนะปัญหาภาวะทุพโภชนาการ ทั้งยังส่งเสริมให้เด็กเหล่านี้ได้รับโภชนาการที่ดี เพื่อให้ร่างกายพัฒนาได้อย่างเต็มที่และมีชีวิตเติบโตต่อไป และในวันที่ สิบหก ตุลาคมที่จะถึงนี้คือวันอาหารโลก เราจะจัดการแข่งขันวิ่งเสมือนจริง โดยการสมัครร่วมแข่งขันมีค่าใช้จ่าย สิบ ดอลลาร์สหรัฐแต่สตีฟผมไม่รู้ว่าคุณเตรียมจัดการแข่งขันนี้ยังไง
เออคือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะเรียกว่าเสมือนจริง ผมคิดว่าทุกคนก็จะออกไปร่วมการแข่งขัน ไฟว์ เค ที่จัดให้ออกไปวิ่งจริง ๆ เหมือนกันครับ
<laughs> ใช่ครับ <laughs> ใช่
แต่เราก็จะจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาอย่างที่ดักบอกเพื่อช่วยโปรโมทโครงการ Power of Five รวมทั้งพูดถึงภาวะทุพโภชนาการ และแนวทางที่เราจะช่วยเหลือเด็กทั่วโลก
ส่วนที่เสมือนจริงคือการเชื่อมโยงเราทุกคนในฐานะองค์กรทั่วโลก โดยใช้วันนี้เป็นโอกาสในการประกาศความมุ่งมั่นของเรา คุณสามารถบอกเล่าให้เราฟังถึงสิ่งที่คุณทำ เพราะเรารู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในแอมเวย์ล้วนเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่และน่าประทับใจเสมอ นอกจากนี้ยังสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านช่องทางออนไลน์ โดยการใส่ แฮชแท็ก Amway Volunteers เพื่อบอกเล่าถึงสิ่งที่พวกเขาได้ช่วยเหลือผู้คนในสังคม และนี่เป็นการแสดงจุดยืนว่าเราเป็นใคร
หากคุณสนใจจะเข้าร่วมการแข่งขันวิ่งเสมือนจริง สามารถลงชื่อสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ทาง power of ไฟว์ เค ดอท คอม แล้วเราจะรอพบทุกท่านในการแข่งขันนี้ครับ